8 ขีดนะครับ8 ขีด ขนาดว่าว2 เมตร 66 เซนนะครับ8 ขีดบวกธนูไปอีก ว่าวตัวนี้น่าจะเป็น1 กิโลนะครับ1 กิโล 2 ขีด นะครับ1 กิโล 2 ขีด นะครับ รวมธนูของมันไปนะครับธนูจะหนักอยู่ประมาณ2 ขีดครึ่งถึง3 ขีดนะครับธนูผมจะให้มันหนักอยู่ประมาณ3 ขีด หรือ3 ขีดครึ่งนะครับ ประมาณนี้นะครับ